ขอให้เจ้ายาย ดวงเดือนณเชียงใหม่ ไปสู่สุคติเถิด ไปบังเกิดพระสวงสวรรค์อันสดใส บุญกุศลที่เจ้ายายดวงเดือน ได้ สร้างเบิกทางไป สถิตในไออุ่นสวรรค์ตลอดกาลเทิน เอาร่วมส่งต่อนะครับ จากไปแล้วจากไกลคือวิปโยค ฝากความ ลอยโศกคือเฮาหนอ บ่มีแล้วเจ้ายายดวงเดือนณเชียงใหม่ คนดีที่เฝ้ารอ ใจจิตใจทดท้อ อะไร ผู้ตะไลไฟพเนียงนะครับได้จุดขึ้น ขณะนี้เราได้ร่วมส่งเจ้ายายอันเป็นที่ฮักของเรา ไปสู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้า เจ้ายาย อยู่กับเราเป็นเวลาเก้าสิบสามปีณบนโลกใบนี้ เป็นที่ฮัก เป็นศูนย์รวมแห่งดวงใจ ของลูกหลาน ญาติพี่น้องผู้ผู้ผู้คน ซึ่งก็มีแล้วซึ่งเจ้ายายดวงเดือนของเรา จะมีแต่ความทรงจำดีๆที่จะอยู่ ในความ ฮักของเราตลอดไป ดวงเดือนเยือนส่องล่าณภาไหว ดวงเดือนเยือนคลาใด ใจถวิล ดวงเดือนเยือนแสงเย็นเป็นอาจิน ดวงเดือนเยือนธรณินเป็นปิ่นเดือน แม้เดือนดับลับลาใน